กุ้งจ่อมของเรานะคะ เราก็ใส่ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ซอย ทีนี้ เราก็จะใส่หอมแดงลงไปค่ะทุกคน หอมแดงนะคะ ที่เราได้ หั่นไว้นะคะ หรือซอยไว้เนาะ ใส่เข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอากระเทียมค่ะทุกคน ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ กระเทียม ฟึบ กระเทียมนะคะ แล้วก็พริก ฟึบ ลงไปเลยนะคะ ใส่พริกลงไป สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น มะอึกนะคะ หรือว่ามะเขือขนนะคะ นี่จ้ะ ใส่เข้าไป จากนั้นก็ คูเรคูเรนะคะทุกคน คูเรคูเรให้เข้ากันนะคะ กับกุ้งจ่อมของเรานะจ๊ะ นี่จะเป็นการแปลงนะคะ หรือว่าวิธีปรุง ส่วนเครื่องปรุงก็ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะคะ ก็ใส่แค่วัตถุดิบลงไป เนี่ยเราก็คูเลคูเลนะคะ โอ้ยน้ำลายไหลค่ะทุกคน กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือบางคนแบบชอบข้าวสวยก็กินกับข้าวสวยนะจ๊ะทุกคน นัวเลยล่ะค่ะ แซ่บ นะคะอันนี้จะเป็นมะอึกนะคะ หรือว่ามะเขือขนนะคะ เก็บจากต้นนะคะ สดๆนะคะ เก็บจากต้นเจ๊ใหญ่นะคะ ส่วนกุ้งจ่อมนี้ได้มาจากเสียน้ำนะคะ เพื่อนไปเที่ยวมาเพื่อนก็เอามาฝากนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แม่ก็จะใส่ กล่องนะคะ เข้าตู้เย็นนะคะ เพราะว่าไว้ข้างนอกอากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวกว่านี้เนาะ นัวเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวแม่ใส่มะอึกลงไปอีกนิดนึงนะทุกคน ใส่มะอึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ ฟรึบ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  เสร็จแล้วนะคะทุกคน ปิดฝาหม้อ เป็นคนชอบสวยนะคะ ทุกคนชอบตกแต่งนะคะ ก็เอาดอกข่านะคะ มาใส่ สวยงามนะคะ ดอกข่าของเราสวยงามมากเลยค่ะทุกคน <sighs> ดีต่อใจนะคะ แต่ข้างนอกนี่ก็จะมีมดนะคะ เราไม่สนใจค่ะ เราสนใจแค่อาหารของเรานะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า